สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า วันนี้ใครโชคดีบ้างนะคะ ใครที่ตาม ตามแนวทางของแอดนะคะ วันนี้ตามแนวทางทั้งธกส อ่า มีอะไรบ้างอะ ออมสินนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ เข้าหมดทุกแนวทางนะคะ ตรวจเจาะตัว เน้นๆที่แอดให้ไปนะคะ แล้วก็มาเข้าเลขธูป ธูปปู่ด้วย เก้าสามสามเก้า นะคะทุกคน อ่า ถ้าใครตามก็ยินดีด้วยนะคะ อ่า โอเค ทีนี้เรามาดูของลาวพัฒนานะคะ วันนี้ลาวพัฒนา อ่า ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ตัวเด่น แปดศูนย์สาม เจ็ดสอง เจ็ดสอง อะไรเอ่ย เจ็ดสองเก้า นะคะ วิ่งรูดสองกับสาม จะวินในตารางนะคะ มี เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ ก็มี สองแปดแปดสอง สามศูนย์ศูนย์สาม อืม เก้าสามสามเก้านะ เก้าสามสามเก้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด สามหกหกสาม หกเก้าเก้าหก สองแปดหกสอง สองแปด หกสอง อืม อ้าว ไม่ใช่เนาะ หกเก้า ไม่ใช่นะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สามหกไม่มา สามหกน่าจะไม่มานะคะ มีตัวไหนอีกบ้าง เก้าสองเขาจะมาหรือเปล่าทุกคน เก้าสองหกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก อืม สองแปด เจ็ดสามสามเจ็ดนะ สี่เจ็ดไม่น่าจะมา แอดเอา หกสองก็จะมีแล้วเนาะ หนึ่งหกหกหนึ่งนะ โอเค อ่ะ กันเบิ้ลนะคะทุกคน กันเบิ้ล กันเบิ้ลแปดแปดนะคะ มีแปดแปด สองสอง แล้วก็ สามสามนะคะ อ่า ตัวเด่นนะคะแปดศูนย์สามเจ็ดสองเก้านะคะวิ่งรูดสองกับสามนะ วิ่งรูดสองกับสาม อ่าวันนี้ ตัวเจาะก็จะมี สองสามสามสองเนาะ หกเจ็ดเจ็ดหกเดี๋ยวนะ สี่เจ็ดเก้าสามสามศูนย์ หกหนึ่งเป็นหกเจ็ดนะคะเป็นเจ็ดหก เจ็ดหกเนาะ โอเคค่ะตัวเจาะก็จะมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็จะมี หกเจ็ดเจ็ดหกนะหกเจ็ดเจ็ดหก สองแปดแปดสองนะคะ ก็จะมี หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ โอเค เน้นวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดนะคะทุกคน เน้นวิ่งรูดนะคะ อ่าตัวฟันตัวฟัน หนึ่งสองสามสี่ตัวฟัน ฟันสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ไปแล้วจ้า